ครับผมวันนี้ก็มาถึงอาณาจักรเอกซาวด์นะครับ ก็ต้องเข้ามาหาเจ้าบ้านก่อนครับผม สวัสดีพี่เอกครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมอันนี้ผมก็มาจาก FA ก็เราก็มาปรึกษาหารือกันเรื่อยๆเกี่ยวกับที่ไปออก demo กันเก็บเกี่ยวความรู้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ข้างหลังเทียบโทนกันอยู่พี่
ใช่ข้างหลังยังไม่เสร็จอยู่
ของพี่เป็นยังไงครับปีนี้มีอะไรยังไงบ้าง
ปีนี้ก็แล้วก็ขยับอัปเกรดแล้วขึ้นจากปีก่อนเนาะพูดถึงอย่างปีก่อนแล้วก็ไปแบบหาความรู้แต่ปีนี้เราต้องไปอัปเกรดอย่างเราก็อัปเกรดเอกซาวอัปเกรดแต่เอเบอัปเกรดทั้งสองคนเนี่ยอยู่ชัยภูมิเนี่ยต้องอัปเกรดขึ้นไปเพื่อขยับแบรนด์ของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ได้ตอนนี้พอเราไปงานหลายจังหวัดหลายจังหวัดเราเทียบโทนเสียงได้เสียงที่ฝั่งนู้นเขาเปิดภาคกลางเปิดยังไงภาคอีสานเปิดยังไงเนี่ยเอาสองอย่างนี้มารวมในของเราให้ได้ ปีนี้ลูกพี่เอกว่าไงปีนี้
ลูกพี่เอกว่ายังไงก็จะมีเป็นดอกลำโพงตัวใหม่เข้ามาครับผมตัวเบสแล้วก็ mix ที่เป็นไมดัสแล้วก็มีเพิ่มอ้าวเนี่ยก็
Stage box
Stage box ครับผม <laughs> stage box เข้ามาครับผมก็อัปเกรดขึ้นมาครับผม
ไม่ดัด ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ปีนี้เราก็อัปเกรดจากปีก่อนนะเราเป็นระบบสายสัญญาณเนาะ
ประมาณนี้ ครับ ครับ
สายสัญญาณปีก่อนทำไป30 เมตรไม่ถึงต่อกันเอา ปีนี้ก็สายแลนครับ
ครับ
50 เมตรหรือ10 เมตรก็สามารถใช้งานได้เลยจะมี demo ตลอดถึงเดือนตุลาไปเปิดตัวกลางตัวใหม่ไปทำการตลาดให้คนรู้จักเอกซาวมากขึ้นประมาณนี้เป็นแนวทางการตลาดอีกหนึ่งทางที่เราทำ วันนี้ก็มาจูนใหม่ครับเพราะว่าสนามแรกของเราเป็นระบบเบส cardioid ครับผมครับต้องเบส2แถวทีนี้สนามต่อไปเราตั้งตู้แบบนี้ครับก็ต้องจูนใหม่อีกครับแต่ละงานก็จะทำได้ครับต้องมีการจูนการลองไปป่ะจะพาไปชมว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างครับวันนี้ก็มี FA เข้ามาจูนด้วยครับผมครับเอาง่ายๆครับมาเปิดแข่งกันครับผมงานนี้ครับ demo กัน2คนทุกปีครับผมครับอันนี้เป็นผู้จัดการ FA ครับเนี่ยเขาไม่อยากออกกล้องครับเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรครับผมอันนี้ก็เอกใช่ไหมครับ
เอกไงครับ
เอกไงนี่เอกน้อย
อันนี้เอกอันนี้เอกน้อยเอกไง
เอกไงเอกน้อยอะไรใหญ่อะไรน้อย
ขี้โพ
วันนี้เบก็มีการนี่ครับปีนี้เราขยับมาเป็นระบบแลนครับผมว่าปีก่อนเป็นระบบสายมันมีปัญหาหลายอย่างครับไม่ว่าเป็นด้านถูกฝนก็ห้ามบ้างไปหน้างานจริงบางงานก็40 เมตร50 เมตรสายเราไม่ถึงเนี่ยคือปัญหาครับผมบรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้วันนี้ก็พาชมบรรยากาศครับไม่มีอะไรมากมายครับผมที่เขาเอกซาวครับคุมผ้าไว้ก็ชุดเก่าครับชุด demo ของเก่าเราเหมือนเดิมครับนี่ครับ stage box ครับ cross BS ครับเนี่ย power ก็จะประมาณนี้ในการไป demo ครับผมวันนี้ก็ทุ่มทุนสร้างครับนู่นครับติดเครื่องปั่นนะครับ demo ครับเพราะว่าไฟที่บ้านผมมันแต่งครับผม240 โวลต์ครับกลัวเครื่องระเบิดวันนี้เราก็ใช้เครื่องปั่นเอาครับผมจะประมาณนี้ครับผมไปคอยติดตามชมภาพบรรยากาศครับผม
There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day I need some distraction. Oh, beautiful.
You know it. Trouble red as the blood in my veins. Trouble.